สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจสถานการณ์ในพื้นที่ที่หลายคนอาจจะไม่ได้นึกถึงนะคะ แต่กำลังมีสงครามเงียบก่อตัวขึ้นอยู่ ที่นั่นก็คือบริเวณจะงอยแอฟริกาหรือ Horn of Africa ค่ะ ซึ่งเดิมพันในความขัดแย้งครั้งนี้สูงมาก เพราะมันอาจจะกระทบกับเส้นทางการค้าโลกโดยตรงเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันถึงการเผชิญหน้าของสองประเทศเพื่อนบ้าน ที่ความสัมพันธ์นี่เรียกว่าพลิกไปเลยนะคะ แล้วก็ยังมีผู้เล่นจากภายนอกเข้ามาทำให้เรื่องมันยุ่งไปกันใหญ่ด้วย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการวิเคราะห์สถานการณ์ล่าสุดเลยค่ะ คือณต้นปี 2026 ที่เขาชี้ว่าความตึงเครียดตรงชายแดนเนี่ยมันใกล้จะระเบิดเต็มทีแล้ว
ใช่เลยครับ ถ้าจะให้สรุปหัวใจของปัญหาทั้งหมดเลยนะ มันคือชะตากรรมของเอธิโอเปีย ประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล หรือ Landlocked country ที่มีประชากรเยอะที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้
100กว่าล้านคนเลยใช่ไหมคะ
130 กว่าล้านคนครับ ลองนึกภาพตามสิครับ ประเทศที่ใหญ่ขนาดนี้ แต่ไม่มีทางออกทะเลเป็นของตัวเอง ต้องพึ่งพาเพื่อนบ้านตลอด มันเป็นภาวะที่อึดอัดมาก แล้วความอึดอัดที่ว่าเนี่ยมันสะท้อนออกมาจากคำพูดของนายกเขาเลย คุณ Abiy Ahmed ท่านเคยเปรียบเทียบว่าประเทศตัวเองเหมือนติดอยู่ในคุกน้ำหรือ water prison
โอ้โห คุกน้ำ
ใช่ครับ แล้วเขาประกาศชัดเลยนะ ว่าการมีทางออกสู่ทะเลเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องที่อยากได้ แต่เป็นประเด็นความเป็นความตายของชาติเขาเลย ซึ่งคำพูดนี้แหละครับ ที่สั่นไปทั้งภูมิภาคเลย
คำว่าคุกน้ำนี่ทรงพลังมากเลยนะคะ มันทำให้เห็นภาพความกดดันที่เขาเจออยู่เลย ทีนี้คำถามก็คือ แล้วอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายล่ะคะ อะไรที่ทำให้เรื่องที่มันคุกรุ่นอยู่แล้วเนี่ย จู่ๆก็มาประทุเอาตอนนี้ ได้ยินมาว่ามันเกี่ยวกับข้อตกลงกับโซมาลีแลนด์ที่เพิ่งล่มไป อันนี้คือยังไงเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือตัวจุดชนวนโดยตรงเลย คือเมื่อปีก่อนเนี่ยเอธิโอเปียเข้าไปทำข้อตกลงกับโซมาลีแลนด์ ซึ่งเป็นดินแดนที่ประกาศเอกราชจากโซมาเลียฝ่ายเดียว
อืม
ข้อตกลงก็คือเอธิโอเปียจะยอมรับรองสถานะประเทศให้ แลกกับการเช่าที่ดินริมทะเลแดงยาวๆเลย เพื่อสร้างท่าเรือกับฐานทัพเรือ
ฟังดูก็เป็นทางออกที่ดีนี่คะ เหมือน win-win ทั้งคู่ แล้วทำไมมันถึงล่มไปล่ะคะ
เพราะว่ามันไปเหยียบตาปลาของผู้เล่นรายใหญ่อื่นๆ ในภูมิภาคเข้าเต็มๆเลยครับ
อ๋อ
รัฐบาลโซมาเลียที่โมกาดิชูเนี่ยเขามองว่านี่คือการรุกรานอธิปไตยเขาอย่างรุนแรง แล้วก็ได้แรงหนุนเต็มที่จากอียิปต์ซึ่งเป็นคู่ปรับของเอธิโอเปียอยู่แล้วเรื่องเขื่อนแม่น้ำไนล์
เข้าใจแล้วค่ะ
อียิปต์ก็เลยมองว่านี่เป็นโอกาสที่จะสกัดเอธิโอเปีย ก็เลยกดดันนานาชาติหนักมาก สุดท้ายข้อตกลงนี้ก็เลยกลายเป็นหมันไป แล้วพอประตูบานนั้นมันปิดลง เอธิโอเปียก็เลยหันกลับไปหาเป้าหมายเดิมที่เขาเล็งมาตลอด
ซึ่งก็คือ
ท่าเรืออัดสับของประเทศเอริเทรียครับ ท่าเรือนี้สำคัญมากนะในเชิงประวัติศาสตร์ เพราะมันเคยเป็นของเอธิโอเปียมาก่อนที่เอริเทรียจะแยกตัวออกไปได้สำเร็จ
อ๋อ ก็เลยทำให้เอธิโอเปียกลายเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกทะเลตั้งแต่นั้นมา
ใช่ครับ และสถานการณ์ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงมาก เพราะมีรายงานที่น่าเชื่อถือได้ว่าเอธิโอเปียกำลังเคลื่อนกำลังทหาร อาวุธหนัก เข้าไปประชิดชายแดนเอริเทรียเรื่อย ๆ เลย
โห คือทำกันแบบเงียบๆ แต่บรรยากาศนี่คือตึงเครียดสุดๆ
ตึงมากครับ เหมือนรอวันปะทุแค่นั้นเอง
เข้าใจเลยค่ะ พอทางเลือกที่มันดูสันติกว่ามันล้มเหลวไป เขาก็เลยหันกลับมาทางที่อันตรายที่สุด แต่จุดนี้ล่ะค่ะที่มันน่าเหลือเชื่อมาก เพราะถ้าย้อนไปไม่กี่ปีก่อน ผู้นำสองคนนี้ Abiy Ahmed ของเอธิโอเปีย กับอิซายาส อาเฟวกีของเอริเทรียสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนรักกันเลยใช่ไหมคะ คุณอาบีถึงขนาดได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ จากการไปสร้างสันติภาพกับเอริเทรียเลยนะ จากภาพที่คนทั้งโลกจำได้ว่ากอดกัน กลายมาเป็นภาพที่จ่อปืนใส่กันได้ยังไงคะเนี่ย
นี่คือบทเรียนคลาสสิกของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยครับ ว่าสันติภาพที่มันขับเคลื่อนด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวของผู้นำเนี่ย แม้ว่าจะได้รางวัลโนเบลมาการันตีนะ แต่มันไม่ยั่งยืนหรอกครับ ถ้าผลประโยชน์หลักของชาติมันยังขัดกันอยู่ ตอนปี 2018 ที่มีข้อตกลงสันติภาพ บรรยากาศตอนนั้นเต็มไปด้วยความหวังมาก ประชาชนดีใจ ชายแดนเปิดการค้ากลับมา แต่ลึกๆแล้วเนี่ย วัตถุประสงค์ของสองฝั่งมันต่างกันคนละขั้วเลยครับ
ต่างกันยังไงคะ
สำหรับเอธิโอเปีย สันติภาพอาจจะเป็นแค่ยุทธวิธีขั้นหนึ่ง เพื่อให้ตัวเองมีเวลาเตรียมตัวสำหรับเป้าหมายที่ใหญ่กว่า คือการออกทะเลให้ได้ แต่สำหรับเอริเทรีย สันติภาพและการรักษาสถานะเดิมเนี่ยมันคือเป้าหมายของเขาเลย คือการรักษาอธิปไตยที่แลกมาด้วยเลือดเนื้อ
อ๋อ
พอเอธิโอเปียเริ่มส่งสัญญาณชัดเจนว่าอยากได้ท่าเรืออาซับมิตรภาพที่เห็นกันอยู่ มันก็จบลงทันทีครับ
แปลว่าสันติภาพที่ได้รางวัลโนเบลมาจริง ๆ มันตั้งอยู่บนความเข้าใจที่ไม่ตรงกันมาตั้งแต่แรก แล้วถ้ามองในแง่การทหารล่ะคะ ถ้าต้องรบกันจริง ๆ ใครดูจะได้เปรียบกว่ากัน เพราะดูเผินๆ เอธิโอเปียคนเยอะกว่ามาก น่าจะเหนือกว่าเยอะเลย
ถ้าดูแค่ตัวเลขก็ใช่ครับ เอธิโอเปียมีทั้งกำลังพล รถถัง ปืนใหญ่ อากาศยานที่เหนือกว่ามาก แต่เอริเทรียเนี่ยประมาทไม่ได้เลยนะครับ เขาได้ฉายาว่าเป็นเกาหลีเหนือแห่งแอฟริกา
โห ทำไมถึงขนาดนั้นคะ
เพราะเขาเป็นรัฐทหารแบบเต็มรูปแบบ มีระบบเกณฑ์ทหารตลอดชีพที่โหดมาก ทำให้พลเมืองแทบทุกคนของเขาคือทหารที่ผ่านการฝึกมาอย่างดี มีวินัยสูงมาก อาจจะน้อยกว่า แต่คุณภาพนี่ไม่ธรรมดา แล้วปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือภูมิประเทศครับ ชายแดนส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงชัน หุบเขาซับซ้อน
เป็นพื้นที่ที่ทหารเอริเทรียถนัด
ใช่ครับ ถนัดมากในการรบแบบกองโจร เขาเคยใช้ภูมิประเทศแบบนี้ สู้กับเอธิโอเปียมาแล้วในสงครามชายแดนช่วงปี 98 ถึง 2000 ซึ่งเป็นสงครามที่นองเลือดมากๆนะครับ คนตายไปเป็นแสนๆคน
นี้รบกันเองก็หนักแล้ว แต่มันน่าจะซับซ้อนกว่านั้นใช่ไหมคะ เหมือนมีผู้เล่นอื่นเข้ามาในสนามด้วย
ถูกต้องครับ และนี่คือจุดที่ทำให้สถานการณ์มันอันตรายและก็ควบคุมไม่อยู่เลย
อื
เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเอธิโอเปียกับเอริเทรียแล้ว แต่เป็นเวทีของมหาอำนาจในภูมิภาคไปแล้ว ผู้เล่นที่ชัดที่สุดเลยคืออียิปต์ครับ
อียิปต์นี่เอง
ใช่ครับ อียิปต์มองว่าเอธิโอเปียคือคู่แข่งทางยุทธศาสตร์ที่กำลังโตขึ้นเรื่อยๆ และเป็นภัยคุกคามเรื่องน้ำจากแม่น้ำไนล์ ดังนั้นอียิปต์เลยทำทุกอย่างเพื่อปิดล้อมเอธิโอเปีย
ปิดล้อมยังไงล่ะคะ
ก็คือหนุนโซมาเลียเต็มที่เพื่อขวางเดียวกับโซมาลีแลนด์ แล้วตอนนี้ก็มีข่าวว่ากำลังแอบให้การสนับสนุนทางการทหาร ข่าวกรองให้กับเอริเทรียอยู่ เป้าหมายคือทำให้เอธิโอเปียติดลมกับสงครามชายแดน ไม่ให้ขยายอิทธิพลลงทะเลแดงได้สำเร็จ
อย่างนี้นี่เอง คือใช้เอริเทรียเป็นเครื่องมือสกัดเอธิโอเปียอีกที แล้วนอกจากอียิปต์ล่ะคะ มีใครอีก
มีอีกสองผู้เล่นที่สำคัญมาก และก็กำลังแข่งกันดุเดือดเลยในภูมิภาคนี้ คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE กับตุรกีครับสองประเทศนี้มองว่าทะเลแดงเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมาก ทั้งเรื่องการค้าการตั้งฐานทัพ
แล้วเขาเลือกข้างไหนคะ สนับสนุนใคร
นี่แหละครับ คือจุดที่น่ากลัวที่สุด คือเขาสนับสนุนทั้งสองฝ่าย
ฮะ ทั้งสองฝ่ายเลยเหรอคะ
ครับ UAE ก็สนิทกับเอธิโอเปีย แต่ก็มีฐานทัพอยู่ในเอริเทรีย ตุรกีก็เหมือนกัน ร่วมมือทำทหารกับเอธิโอเปีย แต่ก็ไปสร้างสัมพันธ์กับเอริเทรียด้วย สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือ ทั้งสองประเทศนี้กำลังขายอาวุธล้ำสมัย โดยเฉพาะโดรนให้กับคู่ขัดแย้งทั้งสองฝั่งเลย
โอ้โห
คือเขาไม่ได้อยากให้ใครชนะขาดนะครับ แต่อยากให้ความขัดแย้งมันคานกันอยู่แบบนี้ เพื่อที่ตัวเองจะเข้าไปหาผลประโยชน์ได้ ไม่ว่าสุดท้ายใครจะชนะ
เหลือเชื่อเลยค่ะ นี่มันไม่ใช่แค่ราดน้ำมันเข้ากองไฟแล้วนะ แต่เหมือนขายน้ำมันให้ทั้งสองฝ่ายเลย สรุปก็คือ ตอนนี้เรามีเอธิโอเปียที่กำลังสิ้นหวัง มีอีริเทรียที่พร้อมสู้ตาย มีอียิปต์คอยหนุนหลังเงียบๆ แล้วก็มี UAE กับตุรกีคอยส่งอาวุธให้ทั้งคู่ นี่มันส่วนผสมของหายนะชัดๆเลย
เป็นคำสรุปที่แม่นยำมากครับ มันคือสถานการณ์ที่เปราะบางและอันตรายอย่างยิ่ง
ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ แล้วยังไงต่อ ทำไมเรื่องที่ดูเหมือนจะไกลตัวนี้มันถึงสำคัญกับพวกเราทุกคน ถ้าสงครามมันเกิดระเบิดขึ้นมาจริง ๆ ผลกระทบในวงกว้างมันจะเลวร้ายขนาดไหนคะ
ผลกระทบจะมาเป็นสองระลอกใหญ่ ๆ เลยครับ แล้วทั้งสองระลอกเนี่ยกระทบกับโลกทั้งใบแน่นอน ระลอกแรกคือผลกระทบทางเศรษฐกิจ คือพื้นที่ขัดแย้งเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงปากทางเข้าช่องแคบบาบเอลมันเดบ
อือหือ
ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดคอขวด หรือ choke point ที่สำคัญที่สุดในโลกเลยนะ การค้าทางเรือกว่า 12%ของโลก ทั้งน้ำมันก๊าซต้องผ่านตรงนี้เพื่อไปยุโรป
เส้นเลือดใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ เราเคยเห็นตัวอย่างมาแล้วตอนที่กลุ่มฮูตีโจมตีเรือสินค้า แค่นั้นค่าขนส่ง ค่าประกันก็พุ่งกระฉูดแล้ว แต่ลองนึกถึงสงครามเต็มรูปแบบระหว่างสองประเทศที่มีกองทัพ มีขีปนาวุธทันสมัยสิครับ
ช่องแคบอาจจะถูกปิดไปเลย
เป็นไปได้สูงมากครับ แล้วถ้ามันปิดตายจริง ๆ เรือทั้งหมดจะต้องอ้อมไปทางแอฟริกาแทน ซึ่งมันเพิ่มทั้งเวลาทั้งต้นทุนมหาศาล ผลก็คือราคาสินค้าทุกอย่างทั่วโลก ตั้งแต่พลังงาน อาหาร ไปจนถึงของใช้จะพุ่งสูงขึ้นแบบควบคุมไม่ได้เลยครับ
แค่เรื่องเศรษฐกิจก็หนักมากแล้วค่ะ แล้วผลกระทบระลอกที่ 2 คืออะไรคะ
คือวิกฤตด้านมนุษยธรรมครับ ที่อาจจะเลวร้ายที่สุดในศตวรรษนี้เลยก็ได้ นั่นคือวิกฤตผู้ลี้ภัย ภูมิภาคนี้มันเปราะบางอยู่แล้ว ทั้งภัยแล้งความอดอยาก ถ้าเกิดสงครามเต็มรูปแบบขึ้นมาเนี่ย เราจะได้เห็นคลื่นผู้อพยพ ผู้ลี้ภัย
จำนวนจะเยอะขนาดไหนคะ
อาจจะถึงหลากหลายล้านคนเลยครับ ที่พยายามหนีตายออกจากพื้นที่ ลองนึกถึงวิกฤตผู้ลี้ภัยจากซีเรียที่เคยทำยุโรปสั่นสะเทือนสิครับ ตอนนั้นประมาณล้านกว่าคน แต่นี่อาจจะใหญ่กว่านั้นหลายเท่าตัว แรงกดดันมหาศาลต่อยุโรป แล้วอาจจะไปกระตุ้นกระแสชาตินิยมขวาจัดให้รุนแรงขึ้นไปอีก
ฟังแล้วน่ากลัวมากค่ะ สรุปภาพรวมทั้งหมดก็คือ มันเป็นเรื่องของการดิ้นรนของชาติใหญ่ที่ไม่มีทางออกทะเล ความสัมพันธ์ที่แตกหักของอดีตเพื่อนรัก และการแทรกแซงจากภายนอก ที่ทำให้ทุกอย่างมันเปราะบางไปหมด
ถูกต้องครับ มันเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนและมีเดิมพันสูงมากสำหรับทุกฝ่ายจริง ๆ ซึ่งสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
ว่าสันติภาพที่ยิ่งใหญ่จนได้รับรางวัลโนเบลเนี่ย มันจะยั่งยืนได้ยังไง ถ้ามันตั้งอยู่บนเงื่อนไขที่ทำให้อีกชาติหนึ่งรู้สึกเหมือนกำลังจมน้ำอยู่ในแผ่นดินของตัวเอง และในโลกยุคนี้ที่การค้าคือเส้นเลือดใหญ่ สิทธิในการเข้าถึงทะเล มันควรจะถูกมองว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของชาติ เพื่อความอยู่รอดทางเศรษฐกิจหรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบง่ายๆเลยครับ แต่คำตอบที่ผู้นำในภูมิภาคนั้นเลือก จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของผู้คนนับร้อยล้าน และอาจจะรวมถึงพวกเราทุกคนด้วยในอนาคตอันใกล้นี้ครับ